ผมคิดช้าทำช้ามากครับ ซ้อมเลี้ยงบอลทุกวัน แต่พอเตะบอลจริงๆแล้วเนี่ย ผมกลับเลี้ยงไม่ได้ ไม่กล้าเลี้ยงบอล ควรทำยังไงดีครับ แนะนำหน่อยครับ FC จากสปป.ลาวนะครับ ผมเห็นคอมเมนต์เป็นธงชาติลาวนะครับ ก็อย่างนี้เลยนะครับ เราซ้อมเลี้ยงบอลทุกวันดีแล้วนะครับ เป็นเรื่องจริงเลยนะครับ ที่การซ้อมเลี้ยงบอลจะช่วยให้เราเลี้ยงบอลเก่งขึ้น เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้มากขึ้น เวลาเอามาใช้ในสนามจริงเนี่ย มันก็จะมีโอกาสเอาชนะอีกฝ่ายได้มากขึ้น แต่เห็นไหมครับว่าพอเตะบอลจริงแล้วเนี่ย มันกลับเลี้ยงไม่ได้ ไม่กล้าเลี้ยง เห็นไหมครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าในสถานการณ์ที่เราซ้อมเนี่ย กับในสนามจริงเนี่ย มันมีความเข้มข้นต่างกัน เวลาเราซ้อมนะครับ มันไม่มีคู่ต่อสู้มาแบบมากดดันเราใช่ไหมล่ะ เราแบบเลี้ยงหลบกลวยนะครับ อะไรสักอย่างนะ แบบฝึกอะไรสักอย่างที่แบบไม่ต้องมีคู่ต่อสู้เยอะ หรือต่อให้มีคู่ต่อสู้แต่ละคนน่ะ ก็ไม่ได้เข้าบอลเร็วแบบไม่ได้จริงจังใช่ไหม แต่พอเจอสนามจริงไหมครับ เอาเฮ้ย <laughs> ได้บอลปุ๊บคู่ต่อสู้มารุมทีหนึ่งสองสามคนนะครับ เราได้ฝึกไหมล่ะ เราไม่ได้ฝึกถูกป่ะ ให้เราถามตัวเองเลยนะว่า สิ่งที่เราเจอในสนามจริงอ่ะ มันคือสถานการณ์แบบไหน เราก็จะรู้เลยนะครับว่าเราต้องฝึกเลี้ยงบอลนะ ฝึกซ้อมเลี้ยงบอลในสถานการณ์ไหน สมมติว่าสถานการณ์จริงอย่างเงี้ย คู่ต่อสู้ เราได้บอลปุ๊บ เราต้องเลี้ยงกับคู่ต่อสู้2คนอย่างเงี้ย ที่เข้ามาด้วยความเร็วด้วย และเขาเข้าตรงนี้ของร่างกายเรา ไม่ใช่แค่เข้าข้างหน้านะครับ เขาเข้าด้านข้างด้วย หรือไม่ใช่แบบแค่เข้าข้างหน้าอย่างเดียว เขาเข้าข้างหลังเราอย่างเงี้ย ประกบแซนด์วิชเลยอย่างเงี้ย เราทำไง เราได้ฝึกไหม แบบข้างหน้าไปไม่ได้ ข้างหลังไปไม่ได้ เราจะใช้ท่าไหน เราจะหลบได้ยังไง ได้ฝึกไหม อย่างเงี้ย และอะไรรู้ไหมครับ และมันไม่ใช่การแก้เห็นว่าอย่างนี้แล้วก็หลบทางนั้นทางนี้ เราต้องทำด้วยความรวดเร็วด้วย มันดูมีปัญหาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ ผมจะแนะนำ2ข้อนะ แบบละเอียดเลยนะครับ 1 เราต้องรู้จักทิศทาง8ทิศทางของตัวเราเอง อย่างที่2 เราต้องฝึกการมองรอบๆตัวให้ไวด้วย ให้ไวด้วยนะครับ อย่างแรกคือเรื่องของทิศทาง8ทิศทางนะครับ เวลาที่เราลงสนามจริงอ่ะ แล้วคู่ต่อสู้มาแย่งบอลเราพยายามแบบกดดันเราอะไรเงี้ย ผมให้ไปเลย2คนนะครับ คู่ต่อสู้มากดดันเรา2คน เราทำไง เห็นไหม เราแบบ เอาเฮ้ย ทำไงดีนึกไม่ออกถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ทิศทาง8ทิศทาง เห็นไหม สร้างทิศทาง8ทิศทาง รอบๆตัวเราแบบนี้ ปัง เห็นไหมครับ เราเห็นอะไรไหม เราก็จะเห็นนะว่าคู่ต่อสู้เข้าบอลมาตามทิศทางตามนี้ถูกป่ะ เข้าตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม เรารู้หรือยังว่าเราจะเลี้ยงบอลหลบไปทางไหนของคู่ต่อสู้ได้บ้าง ไปทิศทางไหนได้บ้าง เห็นไหม ไปทางนี้ก็ได้ ทีนี้ก็ได้ เห็นว่า โอ้โห ว่างเพียบเลยนะครับ ผมต่อให้คู่ต่อสู้รุม4คนเลยนะครับรุมอะไรรุม4คนนะแบบโหพี่ผมโดนแน่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังมีช่องว่างให้หลบได้อยู่ดีนะครับ เห็นไหมดังนั้นเวลาที่เราแบบเจอสถานการณ์แบบเนี้ย ยังไงยังไงต้องเจอบ่อยๆอยู่แล้วครับว่าต้องกลัวว่าจะใช่หรือเปล่าจะเจอไหมอะไรเงี้ยถ้าเจอแบบนี้เลือกตามที่เราวางแผนและคิดมาได้เลย เช่นล็อกบอลมาทางนี้โหเจออย่างนี้ลุมอย่างนี้ล็อกมาทางนี้ปังแตะหนีหลุดแล้วนะครับไม่โดนแย่งสบายชิลนะครับการเล่นบอลการเล่นแบบการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้มันต้องเป็นอะไรที่แบบสนุกนะครับได้ใช้จินตนาการแล้วก็ได้ใช้ความคิดของเราอย่างอิสระ ไม่ใช่แบบมานั่งกลัวมาแบบจะพลาดไหมจะอย่างงู้นอย่างนี้ไหมนะครับ แน่นอนนะครับว่ามันอาจจะมีพลาดบ้างมีแบบอะไรที่เราต้องเรียนรู้อะแต่นั่นก็คือสิ่งที่บ่งบอกนะครับว่าถ้าเราสามารถ แก้ปัญหาตรงนั้นได้จัดการตรงนั้นได้นะครับ เราก็จะแบบชนะคู่ต่อสู้ได้ง่ายๆ ก็ขนาดคู่ต่อสู้มารุมแย่งขนาดนี้เรายังแบบเอาชนะได้อย่างเงี้ย พอเจอระดับใหญ่กว่าสูงกว่ายังไงยังไงมันก็จะเป็นสิ่งที่เราทำได้ดี ดังนั้นนะครับจำไว้เลยนะครับมันไม่เกี่ยวว่าเราจะพลาดไม่พลาด เพราะการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้มันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว พลาดแล้วไงต่อพลาดก็ไล่คืนนอกว่า ไล่คืนไม่ได้ก็แบบแก้ไขใหม่ จำไว้นะครับพลาดแล้วต้องสู้ต่อพลาดแล้วทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง นักบอลระดับโลกนักบอลเก่งๆก็พลาดได้นะครับแต่เขาพลาดแล้วอ่ะ เขากลับมาสู้ต่อ ทุกวันนี้โลกฟุตบอลพยายามให้พลาดน้อยที่สุดนะครับไม่ใช่ไม่พลาดเลยนะครับแต่ละทีมมีจุดที่ผิดพลาดจุดที่บกพร่องทั้งนั้นไม่ว่านักบอลระดับโลกคนไหนอ่ะ แต่เขาทำให้มันพลาดน้อยสุดเหมือนยิงเข้าสามเหลี่ยมอ่ะ มันอาจจะไม่สามเหลี่ยมเป๊ะมุมนี้เนอะปะแต่มันเข้าบริเวณสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ ดังนั้น สู้ๆนะครับแล้วก็เรื่องต่อมานะครับเรื่องของการมองรอบๆตัวให้ไว เวลาที่เราเล่นบอลเนี่ย ส่วนมากอ่ะคือนักบอลส่วนใหญ่นะเขาจะมองรอบๆตัว เห็นแค่ลูกบอลและคู่ต่อสู้กับเพื่อนใกล้ๆนะครับ และต่อให้มองเห็นจริงแต่เห็นช้าไปนี่ครับในขณะที่เราอ้ออยู่นี่นี่เองนะอ๋อคู่ต่อสู้อยู่นี่ปุ้งปังไปไงคู่ต่อสู้เข้าหลังออกมาจากไหนไม่รู้นะครับแย่งบอลเราไป ดังนั้นนะครับเราต้องมองรอบตัวให้ไวเราต้องเห็นเพื่อนบอลคู่ต่อสู้พื้นที่ว่างทั้งสนามหันแวบเดียวหันซ้ายเห็นป้างหันขวาเห็นป้างเห็นทั้งหมดนี้แล้ว ด้วยความรวดเร็ว มันจึงเป็นที่มาที่ทำให้เรารับรู้ได้ไวพอเรารู้ได้ไวแล้วก็มีข้อมูลการตัดสินใจที่รวดเร็ว ทีนี้เป็นไงครับอ๋อผมรู้แล้วตรงนี้เป็นอย่างนี้คู่ต่อสู้เข้าทางนี้นะเพื่อนผมอยู่ตรงนี้ ผมได้บอลอย่างนี้โอเค แล้วไงต่อรู้ป่ะ สร้างทิศทางแปดทิศทางที่ผมบอกไง ปั้งเห็นไหม ครับว่า มันมีประโยชน์แค่ไหนและทำไมผมถึงให้2ข้อ แบบไม่ละเอียดนะ แค่2ข้อคือแบบถ้าเราทำได้อะเล่นบอลชิวๆแล้วนะครับ ต่อให้คู่ต่อสู้มารุมแย่งแค่ไหนก็เอาตัวรอดได้อยู่ดีอะ ยกเว้นเราพลาดเองนะครับ สมมติว่าเราได้บอลตรงเนี้ยเกิดอะไรขึ้นบ้างตรงนี้ มองรอบตัวให้ไวปัง คู่ต่อสู้บอลเพื่อนพอดีว่างปังปังปุงปังนะครับเห็นหมดแล้วนั่นไงต่อ คำว่าเห็นรอบตัวให้ไวนะครับมันไม่ใช่อยู่เฉยๆนะหันหน้าซ้ายขวานะครับเห็นทั่วเลยเห็นทั้งหลังด้วย เห็นแล้วสร้างทิศทางไปทิศทางปังอ๋อมาอย่างนี้ใช่ไหมเขาจะมาทางนี้อ๋อเดี๋ยวฉันได้บอลนะฉันจะหลบไปทางนี้เลย ทีเนี้ยถ้าหลบครั้งเดียวเราอีกฝ่ายมันตามใช่ไหมแล้วก็มาสร้างเป็นไงครับแล้วก็มองรอบตัวต่อนะครับมองรอบตัวต่อแล้วก็สร้างทิศทางไปทิศทางใหม่รอบตัวเรื่อยๆสร้างเสมอ สร้างทุกวินาที พอแตะหลบมาอย่างนี้ใช่ไหมอีกฝ่ายก็มาเข้าด้านนี้ เราก็หลบไปทางนี้เห็นไหม แตะไปอีกทีนะครับแตะไปอีกทีอีกฝ่ายมาเข้าด้านนี้ เป็นไงครับก็ยังมีช่องว่างให้เราดึงหลบเล่นๆได้สบายๆเห็นปะ ดังนั้นนะครับหวังว่าคนที่สงสัยหรือไม่ได้สร้างคนที่เป็นคนที่มีปัญหาด้านนี้อยู่ ก็จะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ จำไว้แค่2ข้อนี้นะครับ เอาไปใช้ในสนามจริงลงสนามจริงเมื่อไหร่นึกถึงแค่2ข้อนี้ เล่นบอลชิวๆเลยนะครับทิศทาง8ทิศทางแล้วก็มองรอบๆตัวให้ไวโอเคนะ ใครมีคำถามใครมีคอมเมนต์เชิญได้ด้านล่าง